ผู้สื่อข่าวได้รับการแจ้งจากนางปนัดดาสาธปัญญาอายุ 42 ปีนะคะ ชาวตำบลบางพระแม่ค้าขายไก่ทอด บอกว่าช่วงเย็นของวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยกำลังขายของลูกสาวอายุ 7 ขวบ ใช้โทรศัพท์มือถือ vivo นั่งเล่นอยู่ที่บริเวณหน้าห้าง ปรากฏว่ามีผู้หญิงร่างอ้วนชุดดำเดินมาพูดคุยนะคะแล้วก็ฉกโทรศัพท์ไปเลยค่ะ นางปนัดดาก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยนำโทรศัพท์ไปเล่น นานผิดสังเกตก็เลยเดินไปดูนะคะ ที่บริเวณชั้น 1ห้างดังกล่าวก็สอบถามลูก บอกว่ามีผู้หญิงอ้วนเข้ามานั่งคุยด้วยชวนเล่นเกมค่ะ จากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปชาร์จให้ก็หายไปเลยนะคะ ระบุว่าจะไปเติมเพชรในเกมให้ยืนรออยู่ตรงนี้อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวจะโดนตีหลังจากนั้นคนร้ายก็หนีไปเลยค่ะ ก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ศรีราชาพร้อมกับนำภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าดังกล่าวเนี่ยซึ่งก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงร่างอ้วนเป็นคนก่อเหตุนะคะ อยากจะวอนให้ใครที่พบเจอช่วยแจ้งเบาะแสมาด้วยที่หมายเลข 0860123982 ค่ะ
อ่า
อ๋อชวนหนูเล่นเกมด้วย
อ่ะ
แล้วไงต่อลูก
แล้วแบตหนู ใกล้หมดแล้วไงแบตเครื่องพ่อหนูอะหนูว่าจะไปใช้แบตที่เขาบอกว่านั่งนั่งรอเป็นเพื่อนหน่อย
อ๋อนั่งรอเป็นเพื่อน แล้วไงต่อแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปตอนไหนลูก
แล้วพอไปนานๆเขาบอกว่าเขาจะพาไปชาร์จแบตที่ชั้นสอง
อ่า
อ๋อ
แล้วไงต่อ
หนูก็ขึ้นไปตรงบันไดเลื่อน
อ่า
เออ
แล้วเขาขอโทรศัพท์หนูเลยว่าหนูยื่นให้เขาไปชาร์จ
เขาหยิบโทรศัพท์หนูเขาหยิบโทรศัพท์พ่อหนูไปชาร์จให้
อ่า
แต่ชาร์จไม่เข้า แล้วหนูวางไว้ตรงนั้นเขาก็หยิบไปแล้วเขาลงบันไดเลื่อน
ก็หาลูกไม่เจอก็เลยวิ่งไปหาลูกพอเจอลูกก็เลยถามว่าไปไหนมา
ครับ
เขาบอกว่าเขาอ่ะมีคนมานั่งเล่นกับเขาแล้วก็ชวนเขาอ่ะไปชาร์จแบต
อ่าฮะ
จะพาเขาไปชาร์จแบตในห้างที่ชั้นสอง
ครับ
เขาก็เลยพาน้องอะขึ้นไปบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นสองเพราะตรงนั้นอ่ะข้างบันไดเลื่อนอ่ะมันจะมีจุดชาร์จแบตใช่เป็นโต๊ะเขาก็เลยสั่งให้น้องว่า
ที่ชาร์จอ่าอ่า
นั่งรออยู่ตรงนี้นะสายตูดชาร์จแบตหนูน่ะ มันเสียบของที่นี่ไม่เข้า
อ่า
เดี๋ยวพี่อ่ะจะเอาไปซื้อที่ชาร์จแบตให้ให้นั่งรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน
อืม
ถ้ากลับมาแล้วอ่ะไม่เจอว่านั่งรอตรงนี้จะตีนั่งรออยู่นี่แหละแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์อะน้องไปเลยลงบันไดเลื่อนแล้วหายไปเลย
อืม ถ้าเกิดเขาฟังอยู่นะอยากจะฝากอะไรอย่างกับเขายังไงบ้าง
เออ ก็จะบอกว่าแต่ดูลักษณะชัดๆแล้วน้องเขาน่าจะอายุยังไม่เยอะอาจจะแค่ความคิดชั่ววูบเนาะอยากได้เห็นของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่อยากให้ทำเนาะถ้าเอามาคืนได้หรือว่า
อืม อืม
ขอโทษก็ไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้อะไรไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้เพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีเนาะเพราะว่าการเล็กขโมยน้อยถ้าเกิดว่าวันนี้เขาขโมยเขาเป็นโทรศัพท์วันข้างหน้าไปเขาจะเกิดเป็นของคนอื่นหรือว่ามันมีมูลค่ามากกว่านี้มันก็จะเป็นคดีใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อืม อืม
มันมีผลต่ออนาคตของเขามากเลย
ถือว่าครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ไหมครับเหรอ
ใช่เป็นอุทาหรณ์ของแม่ด้วยเพราะว่าแม่ขายของเนาะก็พยายามเตือนลูกประจำนะว่าอย่าไปกับคนแปลกหน้าแต่ก็ด้วยความที่ว่าเราทำมาหากินก็เผล
อา อา อืม
อพักใหญ่อะเกือบครึ่งชั่วโมงได้เพราะมันเป็นช่วงคนที่ออกมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยแล้วก็
ครับ
ทั้งสแกนทั้งขายทั้งเงินสดมันก็เลยเผลอไปแป๊บหนึ่ง
อืม
รู้สึกตัวน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงอะไม่เห็นลูกแล้วไง แต่ก็ยังแบบเป็นโชคดีหน่อยว่าเขาแค่ต้องการสิ่งของไม่ใช่เด็ก
เอาโทรศัพท์อา อืม
เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยเมื่อวานแม่ตกใจมากเลยเห็นลูกแต่ก็ยังดีที่เป็นแค่สิ่งของ
อืม อืม